โหมดชีตครั้งนี้จะมีความตึงในการเล่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ผู้ชมไม่กดไลค์ไอ้นี่ตายนะ
นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
ก็คนมันเก่งอ่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษ ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
ไอ้นี่ กูจำมึงได้ อืม
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
ไอ้นี่ กูจำมึงได้ อืม
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
จะไปฟรี